มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
รอบใบก็ได้เข่าแล้วเขา
ผู้ข่อยก็ได้ใส่ลูกไงวะ
จัมโบ้เรารถพวกเจ้าเรื่องกับจัมโบ้เบิดเนี่ย จัมโบ้เบิด
ว่าไปโทษถามซุมมึงไงว่าใส่ลูกไงมาสั่นเอา
แมนแมนจัมโบ้
โยมากคือบ่ได้ใส่ลูกจัมโบ้เสียแต่นี้ บ่ได้ไปลงเดียวกันบ่
ดีแล้วล่ะ แมนไปหมองเดียวกันแต่ลงคนละหม่อง
โอ้
ของพวกเจ้าเนี่ยถอยเขา มันมี มองไทยถอยเขาลงไหมแต่ของผมลงกลางเดินลงคนละหม่องขับรถเกียร์
ไฟเขานาเบียร์บ่
จะแมนป่ะ ผมไม่เคยไปนะผมได้ยินว่าเพื่อนมา สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับเอ้ยเท่เลยว่ะ เสียนาดครับ กางเกงไหม
งานลงวัดเขาพระอาทิตย์
ครั้งทีมเนาะครั้งทีมมันก็ นั่นแหละเที่ยวนี้จะพากันไป สวดจุลุดนะครับ จะไปแหลมฉบังไอ้เห็นฟังฟุ้นไหมแก
โอ้ลูกปิดอย่างนี้วะ
มาดูบังฝุ่นพี่นาฏ โอ้แฟนเก่าตัวนี้ไหม นี่ครับตอนนี้ก็ พากันรอขึ้นนะครับท่านผู้ชม เที่ยวนี้จะไปแหลมครับทางทิพย์นะครับ ปลายทางนะครับก็จะ เข้าไปใส่อยู่ข้างใน เออ รู้สึกว่าจะเริ่มชินแล้วล่ะใส่ห่างนะ ว้าย ตายแล้วตายแล้ว เกียงอีกแล้วครับเกียงอีกแล้ว ผมบอกแล้วว่ามันบ่อยู่ คนเชื่อมเขาก็ไม่ฟังผมนะ แต่อย่างเงี้ยอยู่อยู่เนี่ยทางเลยผมไปแก้ไหม นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมโอ้ย ตาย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  แป๊บหนึ่งครับ แก้ไขไปก่อนครับท่านผู้ชม โอ้ยอยู่น้อยปล่อย แต่ว่าบ่อยู่เลย เด็กตัวนี้มันบางๆหนึ่งนะ นี่ก็เป็นซีนนั่นนี่เป็นโอ้ยเจ้าของซีนมันเห็นแต่เนาะ สวยแต่เนาะ แก้ไขไปก่อนครับเดี๋ยวก็ เอ่อฮอด ร้านลงอันร้านเห็ดเดี๋ยวไปแจ้งไหม นะครับ เผื่อมีอะไร จัดอีก ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับท่านผู้ชม บางฝุ่นพี่หลอก็ไม่ได้ล้างให้เกียร์ครับ เดี๋ยว ไปเติมก๊าซ จะเอาน้ำรูปจะขู่หนึ่งเนาะ นะครับตอนนี้ก็มี มีผมพระชาญแล้วก็พี่นาฏนะครับที่มาแล้ว นะครับ ใส่วันนี้ลงพรุ่งนี้นะครับงานด่วน ลงในหอดวันอาทิตย์พุ่น รู้สึกว่าจะชินกับหางนี้แล้วแหละ ท่านผู้ชม รู้สึกว่าชอบ นะครับ เวลาเห็ดเห็ดสเตเห็ดแบบนี้ก็เห็ดง่ายนะครับ ดึงเอาแป๊บเดียว เพราะว่ามัน หางมันมามาตรฐานแล้วไง บังเกอร์ก็สูงดี รอการก่อน ฟังเสียงสตาร์ทครับ เห็นไหมติดง่ายวะ ครับเริ่ม เริ่มเข้าไปกันแล้ว นะครับ <laughs> บ่เอื้อนง่ายเดี๋ยววะ รถก็เริ่มที่จะเข้าไปชั่งนะครับ มัน รถย่ำเลยล่ะ ก็น่าจะได้ออกค่ำๆนู่นนะครับเพราะว่า เอ่อ ข้างในยังมีรถอยู่ครับ ส่วนบริษัทเนี่ยเส้นบางน้ำเปรี้ยวนะ อยู่ใกล้บ้านผมนะครับ ลงแป้งลงนะแต่ว่าบ่ค่อยได้มาใส่แค่ส่วนมากจะแล่นตะพนท้อง ว่า ว่าไปบางน้ำเปรี้ยวเหรอ แล่นบางน้ำเปรี้ยวอ่ะ แล่นบางน้ำเปรี้ยวอ่ะ เอาเดี๋ยว จัดไป <laughs> พาไปใส่ไปหันละ
เอาไปลงไหน
สวดจุลุด สวดจุลุด แหลมฉบัง คังทิพย์ <laughs> คังทิพย์เอาไปกันตัว <laughs> ปาด คืนนี้ว่าจอดเล่นวะนี่ ตุนแล้ว เอามาผู้เดียวอ่ะ โอ้ จะได้เข้าง่ายวะเนาะ ไปคุยกันบนรถครับผมฮ้อนแดด ตอนนี้ก็เราก็รอขึ้นแต่ช่างนะครับบล็อกอากาศ รอขึ้นแต่ช่าง เพราะว่า อ่า ข้างในมันมีรถอยู่นะครับ ข้างในมีรถอยู่เขาก็เลยอ่า ไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยรถ ยังไม่ปล่อยรถข้างนอกเข้าไปเพราะว่ามันจะไปไปอั่งกัน ไปแออัดกัน <laughs> อันนี้ก็ปล่อยอ่า รถที่ชาวไร่มาขายมันนะครับเข้าไป ไปขายก่อนช่างก่อนนะครับเพราะว่างานตัวนี้ก็ เออ ของเรามัน นั่นเข้าไปกับว่าได้ใส่นะก็ใหม่นะ นอกจากรถข้างนอกหลายๆเนี่ยได้เข้าไปแค่ ไม่ต้องห่วงเลย แหมนะรถ ครับบุได้ เราก็ตุนเหมือนกันครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าได้อะไรกิน บักมี่ครับ บ้านเขาเอิ้นบักมี่ ภาษากลางเรียกบักทุเรียนเต้นขนุน <laughs> โอเรียนเนี่ยโอเรียนเนี่ย หยอกหยอกนะครับ อืม แซ่บเลย ฝรั่งขับรถไถมาเนี่ยคันนี้สมเลย รถฝรั่งนะ สูบยาเสียนอีกต่างหากว่าเท่ดีวะ โอ้ยแก้เราขาวให้พุ่นนะ นั่งอยู่เขียวเขียว อืมลืมไปว่ามันต้องมีใบผ่านดีว่ะ ถ้าอย่างนี้นี่ยังไม่ได้เข้าง่ายหรอก ต้องมีใบผ่านมาอีก เอาเป็นว่าเราเจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับ ในอาทิตย์สิบนาทีพอดี นะครับ มันยังไม่มีอะไรให้ดูหรอกครับ มันจะหลดมาขายมันเหรอ อืมก็เอื้อนกันเขาไว้อ่ะ ขวบมือไวๆอยู่เขาร้องว่า อืมว่าเขาคันเนี่ย ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน นะครับผม ผู้สาวกับวอมี่เบิ้งหรอก มีผู้สาวไปพักงานกับเบิ้ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง